จะเฮ็ดหยังกิน
เป็นลาบหมู
ฝนตกฝนเล้งแดดออกก็ได้เฮ็ดให้อยู่ได้กินเนาะ ต้มอิหยังน่ะซั่นน่ะ
ต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในคือหม้อน้อยแท้
ต้มเครื่องในใส่ลาบ
ฮะ ลาบหมูจ้าฝนตกฝนตก ฝนตกตกซ้ำแสะซ้ำแสะหมดมื้ออยู่บ้านข่อย
ฝนตกก็อยากก็หิวคือเก่าล่ะฮอดเวลา
เตี้ย ฟ้าฮ้องฝนตกแดดออกหนาวร้อนก็อยากคือเก่าติแม่ป้า <laughs> ไปหามุม หามุมแม่ป้าปัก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 ด้วยนะ ลาบหมูแบบใดนะ
เขาก็สิลาบแบบลาบหมูนี่ล่ะ
ลาบสุกแต่
ลาบสุกมันก็บ่ได้กินดิบ
เจ้ จากละเพื่อเจ้าอยากดิบเนาะ
บ่อยากดิบหรอก
เจ้ สะระแหน่ก็มีได้ละแม่ป้า โอ้ยมีดวงเขาๆก็มีเยอะแยะเนาะ
นี่ล่ะเฒ่าที่สุดอะ
เสีย <laughs> เขาที่สุดนี่ยังจนว่าอั่นหัวสั่น แม่นอิหยังค่ะซั่นน่ะอยู่ในถุงน่ะ
เลียด
เกลือ เลือดสุกแล้ว
อืม
แกสิใส่เลือดพร้อมติ
บ่ ต้มไว้ซื่อ
แต่คือเลือดลวกซั่นนะ
ลวกไว้ซื่อๆนี่ล่ะบ่ใส่
ว่ามันสิใส่เลือด
บ่
ล้วนบ่เนี่ยแม่ป้ารึขั่ว
คั่วให้มันสุกแล้วเนาะจั่งค่อยมาลาบ
ติ แม่ป้าสิลาบหมูจ้ามื้อนี้ ลาบหมู เมนูลาบหมู ลูกชายเพิ่นซื้อมาให้
ฝนตกแดดออกก็เฮ็ดกินอยู่จั่งซี้ล่ะ
ติ
อืม
มื้อเช้ากินป่นปูบัดนี้มื้อนี้ลาบหมู เอาบ่กินคือบ่เอาถิ่มโลด
อืมบ่เฮ็ดอิหยังไว้ก็ใส่หยังก็ได้แล้วมันลวกสุกแล้ว ต้มสุกแล้วเนี่ย ก็ใส่บัดสุกก็ได้
ต้มเลือดหมูน่ะ
อืม
เบิ่งขอดอ่อมป้อมไว้สิไปใส่ตู้เย็นบัดนี้จ้า อืม
ลวกจั่งใดมันสุกแล้วก็เอาเนื้อมันลงลวกใส่ถึงว่า
เจ้ ข้อยก็
มันสุกไป
ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยแม่ป้าอ๋อซอยแล้วตินั่นน่ะ
มันบ่เคยเฮ็ดล่ะมันรู้จักแต่กินน่ะ
เออเอาอีหลีลาบหมูก็บ่เคยเฮ็ดอีหลีข้อยมีแต่กินอีหลี ข้อยเฮ็ดบ่เป็นข้อยสิได้เฮ็ดเป็น
เดี๋ยวให้มันเปื่อยๆก่อน
สอนข้อยแหน่ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
สอนแม่มันลือ มันเฒ่าใกล้สิตายนี่มาให้สอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
<laughs>
เด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่ใครแน่เว้ย
เอา แม่ป้าเครื่องในนี่ซอยตอนมันทันได้สุกติ
เอาซอยตอนไหนได้เหมือดนั่นล่ะสุกแล้วค่อยซอยก็ได้
บ่จะซอยตอนไหน
ซอยแล้วค่อยสุต้มก็ได้
นี่จะซอยเราค่อยต้มจ้ะ
อืม
โอเค
การลำไรเนาะ
โอเค
เดี๋ยวในน้ำมันแห้งจังน้อยกัน
มีอย่างแน่น่ะเครื่องในอ่ะ
เอาจังไหนมันก็สิมีอย่างมีตับมีใส่มันซั่นวะ
โอเค เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งจักหน่อยก่อนนะสัน